ครับผม ใส่หอมลงไป ใส่แมงลักลงไปครับผม อุ้ย หอมเป็นจะแซ่บครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับมื้อนี้บอยจอยก็มาทำหน้าที่ประกอบอาหารแทนน้องตายนะครับเนาะ ให้น้องตายเป็นเป็นตากล้องครับผม ครับวันนี้เมนูพิเศษบอยจอยกับสิมาเฮ็ด ให้เบิ่งครับ หูลูกเพิงครับพี่น้อง นี่ครับ ก่อนอื่นก็ต้องต้มน้ำเอาด่างเพิ่นที่หุ่ม ตัวอ่อนเพิ่นออกก่อนนะครับเนาะต้มน้ำร้อนๆบางคนก็จะนำไปนึ่งครับผม แต่ว่าบอยจอยก็เลือกที่จะนำไปต้ม แต่ปิ้งใช้เกลือปิ้งห่อใบตองกระแสบครับพี่น้อง เดี๋ยวบาวจะจอยก็จะนำไปยีน้ำเอาไข่เพิ่นออกก่อนนะครับเนาะ วายร้อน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  ครับบาวจอยก็ได้ ยีน้ำไข่เพิ่นออกนะครับเนาะให้เพิ่นเหลือแต่ลูกอ่อนเพิ่นครับ ครับตอนนี้ก็จะเหลือแต่ ลูกอ่อนเพิ่นนะครับเนาะ เพราะน้ำไข่เดี๋ยวออกเบิดแล้วครับ ครับ แล้วก็ล้าง แล้วก็ให้เป็นเสด็จน้ำเนาะครับเนาะน้ำไข่เพิ่นครับ น้ำมันจะใหญ่อยู่ข้างมุมครับ นี่ครับ จะเหลือเป็นแม่เต็มๆเลยครับพี่น้อง สามารถกินได้ครับพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้อง ครับ นี่บาวจอยก็จะ เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะนี่ครับ จะเหลือแต่ ไอ้ลูกเพิ่นเนาะครับลูกอ่อนเพิ่น พอจะก็จะนำมาอูครับผม ครับ ใส่แป้งนวลนิดหน่อยครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเดือดน้ำจะไปกินแห้งครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวจอยก็ เตรียม หอมกันนะครับเนาะเตรียมผักหอมแล้วก็ แมงลักผักอีตูก็จะใส่น้ำเนาะครับหอมๆครับหูครับ ครับผม ใส่หอมลงไป ใส่แมงลักลงไปครับผม อุ้ย หอมเป็นจะแซ่บครับพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วครับเมนูนี้ครับ อาดครับพี่น้องโอตัวเลยครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าจอยจะลองซิมมึงนะครับเนาะ โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องบ่ได้กินโดนครับ ครับผม โอ้ลูกเพิงครับผม โอ้ย ปิดไฟเลยครับ ครับไปตรงๆ